คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Ganesha fortune นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ AMBET357 นะครับ วันนี้มาด้วยงบ 300 นะฮะทุกผู้ชม ลองจัดงบน้อยบ้างแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเริ่ม bet 30 ไปเลยนะครับ ดูดิงบน้อยแบบนี้จะปั้นได้หรือเปล่านะครับ มา ไหลไปเพื่อน ต่อเบ้า โอ้โห แม่งไม่ไหลวะทุกผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ เข้าฟรีเกมครับทุกผู้ชมมา ถือว่าลงไวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลั่นหรือเปล่านะ bet 30นะครับ เกมอาบังนี่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นก็เกือบจะอาทิตย์เหมือนกันนะครับ มาดูว่าจะแตกดีหรือเปล่านะฮะ มาคาวายเอครับ มีอะไรต่อหรือเปล่า โอ้โห ขาดคิวแถวแรกนะทุกผู้ชม ดอกนี้แม่งมาว่ะ คูณไปดิเพื่อน นั่นแหละสวยคูณ 12 ครับท่านผู้ชมแตกพันแล้วนะฮะ มา โอเคครับผม รอบนี้ก็ได้มาที่ 2,600 นะครับ bet 30 แตกพันก็ถือว่าสุดแล้วนะฮะท่านผู้ชม ลุ้นต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้รอบหมุนฟรีเหลือประมาณ 3 รอบนะครับ เครื่องเทศเพื่อน นั่นแหละ เข้าลายเครื่องเทศกับ A นะฮะท่านผู้ชม ขอบังหน่อยละกัน มีต่อว่า โอ้โห โอเคครับผม ตอนนี้เราได้วินมาประมาณ 3,000 แล้วนะท่านผู้ชม รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายพลาดนะฮะท่านผู้ชม โอเค หมุนฟรี 8 รอบก็ได้มาที่ 3,200 นะครับ bet 30 ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม มา เพิ่มเป็น bet 40 เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะท่านผู้ชม ประเดิมเป็นเกมแรกเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ละกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนนะฮะ รับ 10% นะท่านผู้ชม แล้วก็น่าจะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับใครสนใจก็ สมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะหากิจกรรมใหม่ๆมาให้เข้าร่วมกันนะครับ มาอาบังเพื่อน โอเค บังเพื่อน บัง โอ้โห เข้าลายผู้หญิงนะครับ ดอกนี้แม่งมาว่ะ เอาแล้วไงท่านผู้ชม มีต่ออยู่นะครับ โอ้โห แตกนอกก็มานะฮะ จังหวะนี้ มา ดูดิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโอ้โหได้มาที่ 2,335 นะฮะท่านผู้ชม mega win นะครับตอนนี้ auto ยังเหลือประมาณ25รอบนะ ทุน300ตอนนี้แตกประมาณโอ้โห 5,000 แล้วอะท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าทุนน้อยก็ปั้นยากเหมือนกันนะแต่ขนาดนี้ก็ถือว่า อาบังวันนี้มาดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าวันนี้กะว่าจะปั้นแบบไม่ซื้อแล้วกันท่านผู้ชม โอเคสวยต่อเลยบัง บังคนลั่นแหละท่านผู้ชม มา โอเคได้ไปที่945นะครับ วันนี้ผมเข้ามาเล่นก็ไม่ได้ตั้งเป้านะว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับคือเอาให้รอดก็พอท่านผู้ชมโอ้โหดูดิ ขาดแถว3อ่ะท่านผู้ชมผู้หญิงไม่ลงเลยนะครับ มา ตอนนี้ auto ก็หมดไปแล้วนะครับเพิ่ม bet เป็น bet 100แล้วกันนะท่านผู้ชม ถือว่าวัดดวงนะครับ โอ้โห bet 100นิ่งเลยนะครับ มาเอาหน่อยเพื่อนนั่นแหละเข้าลายเครื่องเทศครับ มีต่อเบ้า โอ้โหขาดคิวแถวแรกนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมลองใส่ auto อีกสักรอบด้วยกันนะครับมาจัดไปครับ auto 30รอบนะครับ ดูดิว่าจะได้เข้าฟรีหรือเปล่านะฮะ bet 100นะ แต่ผมว่ามันต้องมาแหละท่านผู้ชมหรือว่าจะไม่มาเลยนะ <laughs> ถ้าไม่มานี่ก็เกินไปนะครับ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเมืองมาว่ะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า bet 100จะลั่นหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม โอเคเข้าไรเคครับ โอ้โห ลิ้นพันเฉย <laughs> มาได้มาที่720นะครับ ขอบึมบึมหน่อยเพื่อน โอ้โห bet ตั้ง100อ่ะ มาเข้าไหล10ครับ จังหวะนี้ ไหลมาดิพี่ชาย โอ้โห บังไม่ค่อยลั่นเลยนะฮะ เจ ช่วงนี้อาบังนี่ขออะไรไม่ค่อยจะให้เลยนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมได้มาที่ 1,600 นะครับ bet ตั้ง100นะ <laughs> เสียดายมากครับท่านผู้ชมพลาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ มาตอนนี้ auto ก็เหลือประมาณ16รอบนะครับ ช่วงนี้ใครอยากให้ผมจัดกิจกรรมรูปแบบไหนก็ลองเสนอกันเข้ามาได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจัดแบบ ยังไงอะ <laughs> แบบเดิมๆก็กลัวจะเบื่อกันนะครับ ก็อยากให้ผมจัดแบบกิจกรรมรูปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ มาเครื่องเทศเพื่อน เขาไล10ครับ เครื่องเทศแถว2มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาครับท่านผู้ชม มาตอนนี้ทุนผมก็เหลือประมาณ 3,400 นะครับ มาเดี๋ยวลอง bet สัก200ไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม bet 200นี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้ามันแตกก็อาจจะได้เยอะนะ <laughs> โอ้โห แม่งตัวนี้ลิ้นพันไปหมดแล้วท่านผู้ชม อาจจะกินน้ำน้อยก็ได้นะ หรือว่าพูดเยอะวะ มา จัดไปเพื่อน เอมาครับผม โอ้โห วายโผล่แบบนี้สวย เอาแล้วไง ต่อหรือเปล่า โอ้โห bet 200อบังโคลั่นแหละท่านผู้ชม bet น้อยไม่มาแล้วครับอบัง <laughs> แม่งมา bet 200นะครับ โอ้โห แตกนอกก็เอานะครับ ได้มาที่ 4,000 นะฮะ มา ลุยต่อแล้วกันท่านผู้ชม ลอง bet 400สักหน่อยแล้วกันนะครับ เครื่องเทศกระหน่ำเลยนะฮะท่านผู้ชม แม่ต่อหรือเปล่า โอ้โห จัดไปดิเพื่อน โอเคครับได้มาที่ 6,060 นะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะดันให้มันถึงสักหมื่นแล้วกันท่านผู้ชม ดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ขาดประมาณ 2,000 นะครับ เบ็ด 400 เอาจริงๆแล้วผมว่า ทุนหลักร้อยจะปั้นให้มันแตกหมื่นนี่ก็ถือว่ายากมากนะท่านผู้ชม มาดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็เลิกเลยนะ <laughs> หาเกมใหม่เล่นต่อเลยนะครับ ไม่ไปต่อนะท่านผู้ชม เฮ้ย เข้าลายผู้หญิงว่ะ เอาแล้วไง มีต่อหรือเปล่าเพื่อน นั่นแหละสวย มาดิครับ โอเคครับท่านผู้ชมได้มาที่ 4,700 นะครับ เลิกเลยครับผม ไปต่อก็บ้าแล้วนะ ทุนตั้ง 300 แตกหมื่น ใครไปต่อนี่ โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ